วันหน้าผมมาบ้า
ไปหนึ่ง
ผมตายเยอะที่หายบ้าบ้าเข้ามาแล้ว
ฮะหลุดเหรอ
เออบ้านตู้หลุดบ้านตู้หลุด
ไม่บ้านตู้หลุดเหรอ
ฮอตู้เข้ามาเต็มเลย
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
สวยปะ
โอ้โหเว้ยเราต้องเข้ามาเล่นในบ้านตู้ไอ้ตะเกีย ทำให้เซิร์ฟมันเดือดเลย
พี่หน้าหน้าบ้านตู้จะเข้าแล้วนะหน้าบ้านตู้
เอฟสองอยู่ไหนบนเขาเหรอ
อยู่บ้านแดงเอ้ยอยู่อยู่บนตำรวจ เอฟสองอยู่บนตำรวจ
อ๋อ แล้วบนเขามีปะเหมือนเห็นแบบ
มากจังวะ
เห็นบนเขามีตัวนะ
โอ้ถ้าเราเล่นเขา
ทักลงเปล่าพี่
ตามลงอยู่แล้ว
เราเราไม่ได้มาสู้อยู่แล้วเรามาดักสไนพี่ปล่อยไปเลย
ตัววิ่งขึ้นเขาตัว แค่อะไรสองเจอปะ
ชักชักชัก
มันตายเยอะมันตายเยอะ
เขาไปแล้วนะตัวนึง
เอ้าไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงเอ้ามันรู้ได้ไงกูอยู่ในพุ่มวะพี่โว้ยเอ้ยสัตว์
จะตายเหรอ
นอนนิ่งๆไม่ตายไม่ตาย
ผมตายอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยของระเบิด
ป่วยป่วยชิบหายอ่ะโคตรโดนซวยเลยพี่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 รัก
เออ
ไอ้เหี้ยมาชี้มาโดนกูเฉย
บ้านตู้เรายังไหวครับ
ไม่ใช่ใครเนี่ย
ป่วยมันรู้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยกูโดน
ไอ้หลังเข้าระวังหลังเข้าใครอยู่บ้านฟาร์มเล็กอ่ะ
ไปไป
นี่มัน
บ้านตู้ดันวะไอ้บ้าน
มันรู้แล้ว
บ้านฟา
ก่อนจะก่อนรู้ว่า
ไป ไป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 รอรอฟังเสียงสนายอย่างเดียวอ่ะ
รอบบ้านมีป่ะ
มีมีมีรอบบ้านมีรอบบ้านมี
ไปลงเต็มเลยว่ะไอ้เหี้ยพี่วะ
รอดูรอดูรอดูไม่ต้องรีบ
ขึ้นไหนวะ
ไม่ใช่แปดห้าเพชรไม่ใช่แปดห้า
เออไปท่าไม่ใช่วะหน้าเมืองไอ้เหี้ย
ไปลงหน้าเมืองไอ้เหี้ยเล่นโคตรติดเลย
เฮ้ยเฮียผมเปลี่ยนเป่าค้างชิบหายละ
มันรู้เว้ยพี่วะเหี้ย
อืม
ตัวสองตัววะมันดิฟเหรอวะช้า
ยิงให้หน่อยดิ
มันกลัวไอ้เหี้ยแล้วแม่งเสือกมาเล่น
โอ้โหเปลี่ยนเป่าค้างจนตาย
โอ้ย
อุ้ยเอ้า มันไม่ตายอ่ะ เห็นปะ
ตายได้ไงวะ
Hey, wake up. Disconnected from your channel.
ถอนถอนสไนไปเลยเฝ้าคนคนเฝ้าคนถอนไปเลยลองไอ้เหี้ยวายอะไรนั่น
รีบไปเลยเอ้ย
ข้างหลังตายนะ
อ่าโอเค
พี่พี่พี่มาร์คพี่มาร์คเดี๋ยวพี่มาร์ค
เอ๊ะถอนยัง
Disconnected
ถอนแล้วถอนแล้ว
ตับร่วง
เบื่อไว้เหี้ย
รีบไม่ออกไอ้เหี้ยเอ้ยป่วย
อะไรอะไร
โอ้แล้วของผมเมื่อกี้เต็มเลย เก็บของ
ดูอยู่
ไม่ที่ไม่ออกไม่เป็นไรพี่ผมแตกก็ไม่เป็นไรได้คืนดู
เก็บ
ไม่เป็นไรดูอยู่ดูอยู่
ของ
ไม่ต้องเก็บนะพี่พี่มาร์คถ้าแตกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวมันมั่วอีกไอ้เหี้ยพวกแอดมินอ่ะโอ้ยหมายเลย ใช่ป่ะกฎใหม่มันมาแล้วใช่ป่ะ
เด็ดผัดใบ
แหลมจัด
เด็ดกะเพราเปล่า
กะเพรา
หายตัว จงไม่เห็นกู เฮ้ยมันไม่เห็นผมอ่ะพี่ดำ
เฮ้ยเยอะนาย
วิ่งเป็นเพื่อน
กู กู แต่มันเห็นกู
อย่างนี้พี่โบบาก็ยิงคนเดียวเลย
ป้าก็หินสามแล้ววิ่งไปสองตัว
มีรถไหมมีรถ
ในบ้าน
ในบ้านฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่หมดเลย
ฟาร์มใหญ่
ฟาร์มฟาร์มเล็กก็สองตัว
บ้านแทงไอ้บ้านนี้ บ้านแทงมีปะ
เออ
เฮ้ยบ้านตู้เข้า
บ้านดำสองชั้นมีนะพี่
ยังไม่นอนดิด ไม่ดิดไม่ดิด พี่ดำชาร์จดิ เห็นป่ะ
โอ้ยที่ตอนนี้ตัว
ไหวพวกวะ
เลือดกูไม่เยอะไอ้เหี้ยหันไปยิงเลยสัตว์เลย
ไปช่วยโซฟา
บ้านตู้เข้าไปสามตัวแล้ว
บ้านดำลองบ้านดำ
แม็กหมดว่ะโอ้เออเฮลมีเฮลมี
User joined your channel.
ไม่จ๋า
โอ้ยโดนหลังยิง หมดหมดหมด
กูรอดได้ไงวะ
ยังนี่โอ้แต่ เฮ้ยโอ้ ดาบแตกโอ้ไม่น่าหิว เรื่องละ
โอ้มันโกรธจัดพี่วะเออ
อ๋อรู้ละ ไอทีแรกไอไอทีเล็กเนี่ยมันชื่อนี่เหรอพี่ใช่ป่ะไอเซตโฟนป่ะพี่วาใช่ป่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้จัก
นี่ไงไอนี่ไงพี่ไอบังเซสอะ
อ๋อ
ตายสามแล้วตายสามแล้ว
เออโฟก อ่า ไอ ทีเล็ก
โกหรือเปล่า
ไม่เชื่อเออไม่เชื่อโฟกพี่เนี่ย
ตายห้าแล้วหมูตายห้าแล้วหมู
โอ้ย อะไร
วายิงวายิง
ไอ้บังเก็บมา
วางเห็นปะน่ะ
บ้าน
โจ๊ก
เหลี่ยมมาบ้านเหลี่ยมมาอีก
เฮ้ยมันจะปีน
ตายกูจะตายกูจะตายลูกกะลี
ไป
อยู่หน้ามาร์เก็ตด้วยนะสวนมา
มีรถว่ะ
ไอเวทใครไว้เหี้ย ของผมของผมผมยิงได้
ตาย
บ้านแท็กยัง
ตาย
เพราะมันมันมีคนแฝง
มึงทำให้ขึ้นหลังคาเลสตะลอง
ได้ได้ได้พี่แป๊บนึงเห็นเห็นเห็น นี่เลยตรงนี้เลยมุมนี้เลย
เฮ้ยมีใครมีเมคเยอะป่ะเอามาเสริมหน้าเมืองหน่อยดิ
ตุ๊ดเกิดบานเลย
บ้านแทง
ตาย
ตรงนั้นอ่ะ
หน้าอูเล็ก
โลด
หน้าหน้าหน้าเมืองเมคหมดว่ะแม่ง
ไม่เราต้องงั้นเลย
แต่สอง
ตาย
สวย
เออ
หน้าเมืองเมคหมดว่ะพี่
เป๊กลูคัส ยิงตรงนี้แตกอ่ะไปเก็บได้เลย
อ้าวกูตายหน้าเมืองโอ้
อ้าว
ไม่ไม่ไม่
พอละแม่งมึนว่ะกูนั่งอื่นชิบหายเลย
ตายตายตาย
รั้วไอ้เต็นท์นี่เต็นท์สปริง
ช่วยอยู่ป่ะจะช่วยอยู่
ระวัง
เออแล้วแล้ว
ผมทำลูกเก็บเล่นก่อน
คนเดียวตายด้วย
หน้ามาเก็ตนี้
Disconnected from your channel.
เก็ตห้องไหน